คันนี้นะครับเป็น Honda HRV นะฮะตัว 1.8 ตัวท็อป EL ปี 2020 สีบรอนซ์สวยๆแบบนี้เลย รถ clean clean นะครับคันนี้รับประกันไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอน มาดูตัวรถกัน คันนี้นะครับ Honda HRV ปี 2020 นะครับนี่รอบคันไม่มีตำหนิ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กล้ออลลอยตัวใหม่ ขอบไม่มีการขูดฟุตบาทนะครับ ประตูนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับ สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วสามารถเปิดล็อกได้เลยนะครับ กุญแจนะครับ แล้วก็งี้นะครับคอนโซลปรับนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็นี่พวงมาลัย multifunction นะครับ มี paddle shift ให้นะครับนี่ไว้เพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับ จอ 7 นิ้ว แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้ โอ้โห สวยๆ เบาะหนังสีดำ ภายในเป็น two-tone นะครับ เป็นดำตัดครีมนะครับ แบบนี้เลยทำให้รถนี่ดูสะอาดสวยนะครับ แล้วก็พร้อมบริการมากนะครับ คันนี้ส่งฟรีทุกจังหวัดเลยนะครับ นี่นะครับ รถสวยไร้ตำหนินะครับ ต้องคันนี้นะครับ Honda HRV มาให้ลูกค้าดูถึงหน้าจอแล้วนะครับ รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน ออกกับไม้รถบ้านดีพร้อมนะครับ นี่สวยสะดุดตานะครับ ของจริงยางอะไหล่แม่แรงนะครับ นี่เป็นไงครบเลยนะครับ เดี๋ยวเจลนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจลนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานใครสนใจนะ ราคาเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นนะครับแสนละ 2,000 นะครับ 2 4 6 8 10ผ่อนประมาณ 9,000 ปลายนะครับ 7 ปี 84 งวดออกรถ 0 บาทหรือ 99 บาทได้เลย ใครสนใจคอมเมนต์ที่รถบ้านดีพร้อมหรือโทร 06335144 ตัวได้เลยครับ สวัสดีครับ